นี้เรามาดูในเรื่องของการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบวันนี้เองทางกระทรวงพาณิชย์ก็มีการปล่อยคาราวานรถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนตอนนี้กระจายไปถึงพื้นที่ 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อช่วยลดค่าครองชีพนะครับสำหรับคาราวานรถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนที่ปล่อยในครั้งนี้ก็ปล่อยออกไปนะครับทั้งหมด 32 คันด้วยกันซึ่งก็กระจายไปยังอำเภอต่างๆทั้ง 16 อำเภอของอยุธยานะครับก็เฉลี่ยแล้วก็คืออำเภอละ 2 คันนั่นเองนะครับซึ่งก็มีการนำเอาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการครองชีพราคาประหยัดคุณภาพดียกตัวอย่างเช่นนะครับก็มีข้าวสารน้ำตาลทรายน้ำมันพืชไข่ไก่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องสินค้าจำเป็นอื่นๆทั้งหมดเนี่ย70 รายการด้วยกันเอาออกไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านและชุมชนต่างๆในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด 20-40% เพื่อที่จะไปบรรเทาความเดือดร้อนและก็ที่สำคัญครับลดภาระค่าครองชีพตลอดจนเป็นการลดความเสี่ยงจากการที่จะต้องเดินทางไปจับจ่ายซื้อสินค้าให้กับประชาชนในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 และก็ยังถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้ด้วยซึ่งเรื่องนี้นะครับนางกาญจนาชมมีพาณิชย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่าการจัดจำหน่ายนี่นะครับก็จะมีการทำวันละ2รอบก็มีรอบเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ไปอีกรอบบ่ายครั้งหนึ่งซึ่งจะขายเรื่อยไปครับจนถึงวันที่2กันยายนโน่นเลยโดยจะมีการหมุนเวียนกันไปในแต่ละพื้นที่เพื่อที่จะกระจายสินค้าราคาถูกนั้นให้ทั่วถึงทุกพื้นที่ของจังหวัดอยุธยาครับ